มุก
เออโอเค ตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะ หนูมีกล้องนี้นะ กล้องขวามือโชว์ได้
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่เขาซูมเข้ามา
นี่ครับ
หมุน หมุนโชว์เนื้อดินสอหน่อย นิดนึง เออ
โอเค นี่นะครับ คือเป็นดินสอเขียนคิ้วนะครับ เป็นการเขียนคิ้ว
ที่
หัวตัด มันเป็นหัวตัด
ถูกต้อง
ที่ที่ที่แบบใช้ง่ายมากแล้วก็แบบดีมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าทุกคนน้องอาจจะแบบว่า พูดไม่ถูกนึกออกป่ะแต่พี่ขายให้ ตัวตรงนี้หัวตัด
เฮ้ยพี่ แล้วเนื้อเนื้อนะครับ
เนื้อทำไม
เนื้อเป็นเครยอน
อ้าว
เนื้อเป็นเครยอนแล้วคือสีเนี่ย สีแน่นเป็นธรรมชาติมาก
อืม และเขียนแล้วทำไม
คือ
เขียนแล้วมันโซอะไร มันต้องโซอะไรอยู่ แล้ว
so cute อยู่แล้ว
อืม
คือสำหรับคนที่แบบ
ชอบชอบชอบ
สำหรับคนที่ไม่อยาก
เขียวๆที่อยู่ข้างหน้า มีความเป็นขวดแบบใสๆหรือเปล่า ตอนนี้เห็นไหม หอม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  อะไรหอมหอม น้ำหอมไง
น้ำหอมนะครับ
อืม โถเอ้ย อ่า
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Muge and Green นะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมคือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ใช้น้ำหอม
อืม
เกือบทุกวันอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้อยู่บ้านนะถ้าแบบออกจากบ้านอะไรเงี้ยผมก็จะเลือกตัวที่แบบเป็นแบบแล้วกลิ่นเนี้ยก็คือเป็นกลิ่นศูนย์หนึ่ง
อ่ะอ่ะ อืม
ซึ่งผมชอบเพราะว่ามันเป็นกลิ่นช่อดอกมูเก้นะครับเป็นแบบดอกพวงสีขาวๆแล้วก็มี rose ของฝรั่งเศสด้วย แล้วก็มีกลิ่นของมะลิด้วย เป็นกลิ่นยูนิเซ็กซ์นะครับตัวนี้ใช่ผมชอบมาก
น้องต้าได้ลองดมบ้างหรือยังกลิ่นเนี้ยได้ลอง test ยัง
คือ คือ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 ผมลองลองแล้ว
อืม
คือหอมมาก หอมจริง
อืม
หอมมาก
ปกติ ปกติถ้าเราฉีดน้ำหอมจุดที่เราฉีดกันอยู่ประมาณตรงไหนบ้าง
เอาจริงเวลาผมฉีดผมจะฉีดตรงนี้หนึ่ง
อ่าฮะ
สองสาม
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงแขนนะครับ ตรงตรงเนี้ยข้อมือข้อมือตรงเนี้ย
อืม
ใช่
ก็เป็น
แล้วคุณครับใช่ครับ
อ่ะ จ้ะ
ครับ
น้องบอม
ถ้าของผมผมฉีดแค่ไหล่สองข้าง
แล้ววันนี้ฉีดยัง น้องต้าลองดมได้ไหมนิดนึง
ฉีดแล้ว
อุ้ยได้กินเลย
ได้กลิ่นเลย ได้กลิ่นจากขวด
แต่ผมชอบตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบมันละมุนละมุนมันไม่ฉุนอะไรเงี้ยแล้ว
เออ อือหือ
อืม
ก็ใช้ได้ทุกวันจริงๆได้ทุกโอกาสเลย
อืม
ครับ คุณชื่อว่าชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับ Nano Whitening and Firming Lotion ครับผมมีส่วนผสมของคอมบูชานะครับซึ่งเป็นชาหมักนั่นเองเป็นตัวที่แบบว่าเสริมสร้างไมโครไบโอมให้กับผิวก็ใช้แล้วเนี่ยผิวแข็งแรงด้วยเป็นไงครับ
หูคือลื่นมาก
โอเค
คือคือแบบบางบางจริงบางจริง เนี่ยครับตอนนี้คือซึมเข้าไปในผิวหนังแล้ว ซึม
ซึมซาบไวไหม
ไวมากครับ
ซึมยังไง ซึมยังไง เอาจังหวะนี้ต้องเล่นแล้ว
ให้ลูกค้าหน่อย
จังหวะนี้ต้องเล่นแล้วซึมยังไงอ่ะ
นี่ครับ ซึมอย่างเงี้ย
ถูก เขาส่งมาขน นี้แล้วทุกคนนี่
เราเล่นนะครับมิสทีน
โอเค อ่ะแล้วอย่างตัวนี้มาช่วย beauty blogger นี่นี่นี่กล้องกล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่เออซื้อนะครับเชื่อผมเออเอาล่ะขวดเนี้ยประมูลเริ่มเราเล่นนะเออโอเคมากันที่ตัวต่อไปดีกว่าเนาะก็จะมีอีกหนึ่งอย่างตัวนี้คือเป็นตัวแบบน่าจะหลายๆคนน่าจะเพิ่มเข้ามาเห็นแล้วในส่วนของแบบตัวของครีมกันแดดดีกว่าจัดื
อ
น่ารักมากๆตอนนี้
ม นี่ครีมกันแดดหมวกเหลือง Aqua Base Ultra Protection นะครับ
นี่
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกครับผม
เก่งมาก
ตัวนี้ขายดีมากๆมา
อืม ใช่แล้วอันนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมันมันโดนใจน้องต้ามันแบบไม่ทำลายธรรมชาติอย่างที่น้องบอมบอกเพราะว่ามันปลอดสารที่มันแบบเรื่องของปะการังเพราะฉะนั้นคือทุกคนลงทาแบบทะเลได้คือแบบสบายใจมากแล้วคือกันแดดดีมากๆอ่ะดูที่ Beauty Blogger ต้าค่ะ
คือวันก่อนที่ผมไปเอิ่มขับเจตสกีมานะครับ
ไป อืม
ผมก็ใช้นะครับ
เป็นยังไงพอทาแล้วมันคือหนูอยาก
คือเนี่ยอ่ะดูดิ คือมันมันไม่เหนียวเหนอะ
อืม
หนะครับ คือแบบ
แล้วมันไม่วอกด้วยสังเกตปะเออ
มันไม่วอก มันไม่วอก
มันจะมีความแบบเข้ากับสีผิวเรา
คือผมผมเคยทาครีมกันแดดแล้วแบบหน้าหน้าแบบขาวเลยอะ
อืมอืม
หน้าจั๊วเลยอะ
เข้าใจ
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
เห็นไหมล่ะเนยอย่าดื้อนะไม่ได้นะ
นี่ครับทุกคน
ใช่
อาถ่ายค่ะ
มันก็จะแบบปรับผิวให้สว่างขึ้นนิดนึงใช่แต่ว่าไม่วอกแล้วก็ซึมง่าย
ใช่นิดหนึ่ง
มีคอมบูชาโลชั่น
อือหือ
แล้วก็มีตัวกันแดด Aqua Base ครับผม เป็น สาม ตัวที่แบบขายดีมากๆของ Mistine เลย
ถูก
และไม่แค่นั้นนะครับผม มีอะไรพิเศษอีกนะ
อืม
คุณเนยวัตตุ
ความพิเศษคืออะไร
คือที่พิเศษกว่านี้นะครับ คือทุกคนนะครับ ห้าสิบ เซตนี้นะครับ จะได้โปสการ์ดของเรา
กี่ใบ
ห้าสิบ ใบ
ห้าสิบใบห้าสิบออเดอร์
ห้าสิบ ออเดอร์ ได้คนละสามรูป
และ ให้สามเลยเหรอจริงๆให้รูปเดียวก็น่าจะพอแล้วนะเห็นไหมถ้าในถ้าในกล้องเห็นรีบบอกเลยนะเราเดี๋ยวมีแบบเขาแคปไม่ได้ห้ามเห็นเซ็นเลยเซ็นแบบอืม
ใช่ครับเป็น เซนสิ
เรียบร้อยเซ็นแล้วอะแล้วคิดดูทุกคนห้าสิบเซตราคาเท่าไหร่น้องต้าน้องบอมราคาเท่าไหร่ห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับผมคุ้มมากๆ
อือหือทุกคน แล้วคือต้องบอกเลยอ่ะน้องต้าช่วยถือเอาทุกคนรีบ <laughs> ทุกคนเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวอ้าวมีตรงนี้แล้วหนึ่งตรงนี้ไปแล้วหนึ่งอ้าวมีตรงนี้เอาแล้วในจุดนี้ทุกคนไวมากเออทุกคนไปไวมากวิพี่ขนลุกขนลุกเลยอ่ะเก่งมาก
สุดยอด สุดยอดมาก
เฮ้ยทุกคนอ่ะ ยกนิ้วใส่ก็ อันนั้นกำลังคิดเลขอยู่ถูกไหม
คิดได้อยู่
ทุกคน อุ้ยขอบคุณค่ะ
เร็วมากจริงๆเร็วมากจริง
ขอบคุณค่ะ
Thanks.
เอาล่ะ ทุกคน อะไรนะ เปิดไหม ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า แต่ว่าวันเนี้ยไม่ได้แล้ว เราจบที่ ห้าสิบ เลย แต่สำหรับ ห้าสิบ เซตถ้าหมดแล้วไม่เป็นไรทุกคน เรามาต่อกันที่อายไลเนอร์นิดนึงดีกว่า ก็ได้ อ่ะ โจ้ข้อมือ
เอารูปอะไรครับ
เอารูปอะไรดี
เอาเนยวันพุธ
แล้วบอกเลย เออ แล้ว แล้วทุกคนดูความเขียนง่ายนะ
นี่อ่ะให้ดูก่อน นี่นะครับ หัวก็จะเป็นหัวแบบนี้เลย
อ่ะ ลองน้องบอมกล้อง กล้องอยู่ขวามือจ้ะ เออ เป็นบล็อกเกอร์อีกคนหนึ่งไหม อ่ะ เดี๋ยวลองเขียนดู ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เขียนง่ายมาก คือด้วยความที่น้องเป็นหัวปากกาทุกคนก็จะมีความแบบเขียนง่าย
ยากแล้ว
นึกออกไหม เหมือนเราเขียนหนังสือประมาณนี้ พี่อยากรู้มากเลยว่าอะไร อุ๊ย เขาบอกต้องรูปหัวใจแล้วปะ วาดรูปวาด <laughs> ตอนนี้คือเป็นวัดได้ไหม ไหนขอดูหน่อย ตั้งใจมาก ตอนนี้คือน้องบอมตั้งใจมากจริง
อุ้ยแต่แบบเขียนง่ายมากอะ
ใช
แล้วบอกเลยว่าตัวนี้แห้งไวมากๆนะ
่ สีแบบเข้มมาก แล้วก็แห้งไวใช่ครับผม
ใช่
เป็นแบบเนื้อ matte นะครับผม
ไหนขอดูหน่อยเป็นรูปอะไรเอ่ย
นี่
น้องคือน้องอะไรอ่ะ
เนยเนย
<laughs> เนยวัดพุ
อ๋อ โอเค เห็นไหมทุกคน ก็คือถ้าเราเอาไปแต่งตาคือสามารถวาดรูปได้แบบ
ใช่
สบายเลยทุกคน แล้วตัวนี้ติดทนมาก
เป็นตัว So Black Matte Auto Pen Liner
ๆ ใช่
ตัวนี้เลยครับผม
แล้วราคาวันนี้แอบบอกอีกนิดนึง ตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าแอบเสียดาย เพราะว่าที่เราจัดเซตเข้าไปอ่ะ บอกเลยว่าถ้าสมมติว่ารวมกันราคาเกิน ห้าร้อย นะจริงๆ
ใช
แล้วคือน่าเสียดายจริงๆที่วันนี้เราจัดพิเศษแค่
่
ห้าสิบ เซต แต่ว่าถ้าใครสนใจเอ่อในตัวโซแบ็กที่น้องบอมเขานึกออกไหม มันจะมีความหมอง
ใช่ครับผม
แล้วตัวเนี้ยมันเป็นยังไงต่อน้องบอม คือมันเหนียวไหมเวลาเราได้ใช้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่เลยตัวนี้คือแบบซึมเร็วมากๆ แล้วก็ทำให้ปรับโทนผิวเนี่ยให้สว่างด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ทำให้ดูวอกด้วยครับผม
อืม
ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วก็กลิ่นเนี่ยคือผมอยากให้
อ่ะ กันแดดส่วนมากจะเป็นกลิ่นยังไงที่เราเคยเจอ
กันแดดส่วนมากที่ผมเจอนะ คือจะกลิ่นแอลกอฮอล์ค่อนข้างหนักอยู่เหมือน
ถูกไหม แบบ อืม อย่างเงี้ย เรา เราว่าอะไรเป็นความแปลกของตา
น่าจะเป็นแบบนอนละเมอมั้งอืมเป็นคนที่แบบละเมอ
แล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ตลอดเวลาใช่เป็นเรื่องเป็นราวทุกวัน <laughs> ทำไมครับทำไมคุณมีอะไรในใจเหรอ
เออเหมือนตอนตอนผมนอนเนี่ยผมก็แบบชอบวิเคราะห์ข้อมูลไปด้วย
อืม
เพราะว่าผมไม่อยากให้เวลานอนมันแบบ
มันมีอะไรใช่ไหม อยู่ในหัว
ใช่
แล้วเวลาหลับมันก็จะมีแบบ ดีเทล อยู่ ข้างใน
yes sir
แล้วเราก็ละเมอให้บอมฟังด้วย
ใช่
เป็นการเล่าอีกทีนึง
แต่ว่า แต่ว่าวันวันหนึ่งนี่คุณพูดเยอะแล้วนะ
เหรอ
ตอนนอน
อ้าวจริงๆมันก็ดีนะ มันเป็นทักษะการพูดไง
ใช่
ถูกไหม
คือจริงๆมันเป็นภาษาของเอเลี่ยน
เออ พี่เชื่อ พี่เชื่อว่ามันมีด้วย อืม ต่อต่อต่อ
ใช่ แล้วคือผมสื่อสารกับมัน
<laughs> ต่อเร็ว
ขอโทษลูกค้าด้วยขอโทษลูกค้า แล้วจริงๆนะ
ไม่เป็นไร พี่ชอบ
อ๋อชอบ
พี่ชอบ
ก็อยากอยากสื่อสาร
ไม่จบใช่ไหม
เออ ไม่แล้วสิ่งที่ต้าที่ที่ต้าเป็นพี่เป็นบางทีพี่ก็เชื่อว่าบางทีจะมีเอเลี่ยนยืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
พี่เชื่อตรงนั้น
คุณก็เอากับเขาด้วยเหรอ
อ้าว <laughs> นานๆพี่จะเจออ่ะน้องต้าคิดว่าความแปลกของน้องบอมมีอะไรบ้าง
เอาเอาจริงพี่บอมแบบไม่ไม่ค่อยแปลก
อือหือ
พี่บอมเป็นคนที่นิ่งๆอะไรเงี้ย
อือหือ
แต่ไม่ค่อยมีความแปลก
ก็คือเป็นคนนิ่งๆน่ารักน่ารัก
ใช่แต่แต่แต่ถ้าแบบ
ใช่
<laughs>
ใช่ไหมน่ารักมากนะชุดเนี้ย
คือ คือวันนั้นน่ะผมไปถ่ายที่วัดใช่ไหมแล้วก็เป็นงานวัดวัดพลุแล้วทีเนี้ยก็มีเอ็กซ์ต้าโอ้โหวันนั้นกองใหญ่แบบใหญ่ที่สุดเลยก็คือมีเป็นร้อยคนแล้วผมก็ใส่ชุดก้อนเมฆแบบ
อืม อืม
ถุงเท้าก้อนเมฆอยู่คนเดียวแล้วก็เดินไปมาในงานวัดทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยอะไรเงี้ยแล้วคนก็แบบมองอะไรเงี้ยผมก็รู้สึก
อ๋อใช่พี่
<laughs> อายอะผมก็บอกพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์เลือกชุดอะไรให้ผมเนี่ยมันแบบมันมันเขินอะ
ไม่แต่มันน่ารักมากจริงๆใช่
แล้วเสื้อมันตัวเล็กด้วย
อ๋อปกติบอมเป็นคนใส่ชุดตัวใหญ่เหรอแบบหนัก
ก็ใส่ชุดแบบพอดีตัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะแบบตัวเล็กไปหมดเลยแล้วก็ชุดก้อนเมฆทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่อันนี้มันคือ อ่า น่ารักใช่ไหมใช่อืม
อยากเห็นเนยใส่ไหมครับผม
อุ้ย
งานหน้าสิครับ
เออและงานหน้าต้องกลับเร็วขายเร็วงานหน้าต้องกลับใคร
มิสทีนครับ
เอออ่ะทีนี้พอเราแบบมาขายข้ามทุกอย่างจริงๆอะแบบไม่ได้สนใจเลยแต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้ดีจริงๆแล้วก็อยากให้ได้ลองกันจริง
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสงกรานต์ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยไม่ไหลแน่นอนใช่เพราะว่ากันน้ำกัน
ๆใช่ ถูกต้องเพราะว่าทำไมคะตานี้ต้อง
ชนะครับผม
ชนะ อืมเก่งมาก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เรามาขออากันอีกนิดนึงเราตกไปตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัว่ตึงมากอยู่กับน้องบอมแล้วมันน่ารักมากเลยอะรู้สึกแบบมันคิ้วมากเลยอะ
ใช ใช่
ใช่
อ่ะกล้องอยู่นี่ใช่อ่ะลองสวอตให้หน่อย
แล้วก็มีพับอยู่ข้างใต้นะครับแบบนี้
ใช่ โป๊ะหน่อยใช่
ลองไหมครับ
ลองไหมแทบหน่อย
เนี่ย
อืมไม
น่ะเติมนิดนึงแทบแทบแทบหน่อยโอเคเฮ้ยแต่ว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็น oil control มันจะช่วยซับความมันเห็นปะหน้าน้องต้าจะแบบมีความแบบ matte ขึ้นมาจากตอนแรกที่มันมีความแบบน้ำมันอยู่ใต้ตาถ้าในกล้องเห็นก็คือเออพอดีกับผิวเลยอ่ะเป็นสีเอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักทีอีกสักทีพี่ชอบพี่ชอบเออ
ใช่ ใช่พอดีเลยครับสีนี้
อืม แล้วคือจะบอกว่าตัวเนี้ยด้วยความที่อย่างที่น้องบอมบอกตอนแรกมัน oil control ถูกไหมมันก็จะแบบซับความมันผู้ชายหลายๆคนเราในมาในฐานะผู้ชายกันดีกว่าเพราะว่าผู้ชายบางทีอาจจะไม่ชอบความหนักของแป้งถูกไหมอืม
ใช่ ใช่ชอบเบาๆเบาๆหมายถึงมือเนี่ยให้เบา
อืม หมายถึงว่าอะไรเบา เอออ่ะทีนี้เราแบบบางทีเป็นไง
หล่อแบบ no
แม้เพราะว่าเรา no app จริงๆอ่ะและนี่คือ ใช่ เอาตลับนั้น
โอเคครับ
น่าสนใจนะตรงนี้ กดตะกร้าได้เลย ตอนนี้กดตะกร้าเลย อาจจะไม่ได้ตลับนี้ แต่ได้อีกตลับหนึ่งได้ไหม ลองกดอีกสักตลับหนึ่งทุกคน แล้วคือมีตอนนี้มีเก้าเฉดสี ขอแอบขายของนิดนึง แล้วคือด้วยความ
งามที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีความภูมิใจกับเอ่อสีผิวของตัวเอง หรือว่าความงามของตัวเองครับผม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแป้ง
ใช่
No App เลยเลยออกไปเลยเก้าเฉดสี
เก้าเฉดสีเลยคือ inclusive มากๆ คือแบบว่าทุกคนทุกเฉดสีผิวสามารถใช้ได้ครับผม
ถูกต้อง
ใช่
เราเคยแบบพยายามที่จะต้องใช้แป้งที่มันแบบผิดเบอร์กับเราไหม เหมือนแบบบางทีเราแบบ cast งานหรือแบบเราไปแบบ
อื้อหือ
เราหน้าเราก็คือเป็นยังไง
ตอน
ลองเล่าประสบการณ์หน่อย
cast งาน cast งานนี่คือแบบเป็นอะไรที่เหมือนช่างแต่งหน้าเนี่ยจะต้องแต่งนักแสดงประมาณ สี่สิบห้าสิบ คน แล้วคือ
เท่าไหร่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก่งมาก ยี่สิบห้าพีเอบวกบวกบวก
ยี่สิบห้าพีเอบวก
แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นราคาลดที่อยู่ตอนนี้นะทุกคนบอกเลย
อ่าใช่
อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้อาจจะมีราคาลดจริงๆ ถ้าทุกคนเก็บคอยเก็บคูปองอะไรในนี้ คือสามารถลดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มีเหมือนกัน และบอกเลยว่าอย่างโซคิวอะราคาวันนี้ เก้าสิบเก้า บาทปะใช่ไหม ถูกมากนะ
ถูกมาก
แล้วคือเป็นไง อันเนี้ยบอกเลยว่าโซคิวจริงๆอะลดเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่น้องต้าบอก
อืมใช่ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยปกติราคาแบบร้อยกว่าบาท ร้อยแบบสองร้อยอ่ะ
ตอนนี้คือถูกมาก
ตอนนี้คือเหลือเก้าสิบเก้าใช่
อืม คุ้มมาก
อ่ะ พี่ขอกลับมาที่ประสบการณ์แป้งอีกนิดนึง
ครับผม
และทีนี้เวลาเราแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเราเคยเจอแบบ เอ่อ ความหน้าไหลปะ
หน้าไหลเหรอ
หน้าไหล แต่มันมาถึงเบสแบบว่าไหลเยอะบอก
อืม โอ้ขอบคุณมากครับ
เราลองทักทายทั้ง
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งหมื่นคนตรงนี้ อีกสักหนึ่งที เขาอาจจะเพิ่งเข้ามา
เอลเซิร์ฟนะครับทุกคนก็ผมเนยวัดภูครับผม
อืมอ่ะ
สวัสดีครับผมที่วัดภูครับ
นี่ หนึ่งหมื่นคนตรงนี้มีใครเมนอะไรไหมทีมงานช่วยดูหน่อยนะ ถ้าฉะนั้นคือตัวนี้ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้แอตตาก้าได้เลย เพราะว่าราคาวันนี้ก็ถูกเช่นเดียวกัน
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งถ้าไม่ใช่ในไลฟ์นี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้คือต้องแบบต้องแอดแล้ว เอาแล้ว โอนให้ใครคะ พิธีกรขอด้วยได้ไหม จริงปะเนี่ย แต่เราให้ทำได้นะ แต่ว่าเราขออีกสักหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้เท่าไหร่คะ ยอดยอดดูอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
ว้าว
ห้าสองหมื่นเหรอให้จิ้มแก้มเหรอ อุ้ยสามแสนเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ทุกคน ต่อ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เลยนะลองลองข้างหลังเขาต่อมาถ้าเราให้จิ้มแก้มข้างหนึ่งได้ไหมสลับกันจิ้มนิดนึงให้เขาหน่อยตั้งหมื่นคนอ่ะจึงหนึ่งจึงหนึ่งจึงเดียวพอแบบเองมาตลกถ้าจิ้มตัวเองมาตลกเลยอุ้ยอ่ะเออเขาให้หมื่นห้าเลยเหรอชอบนะเราเป็นสายเปย์เหมือนกันนะคุณคนนั้นนะคุณคนนั้นคือเป็นคนเลิศเหมือนกันนะอ่ะทีนี้ขอกลับมานิดนึงถ้าสมมติว่าเราอยู่ในช่วงระหว่างวันอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเคยเจอกลิ่นน้ำหอมตีกับกลิ่นตัวปะ
กลิ่นน้ำหอม
ใช่
จาก
จากกลิ่นเขาเรียกว่า
ใช่
สีสีกล่องเป็นสีอะไรสีกล่องเป็นสีอะไร
สีเขียวครับ
ถูกต้องซึ่งเป็นสีเขียวที่น้องบอมสามารถใส่ได้ใน character ตอนแรกที่น้องต้าอยากให้ใส่
ใช่ครับ
เป็นเขียวนี้ได้ไหมพอได้ไหม
ได้ครับ
หรือว่าอยากได้เขียวแบบโลชั่นเลย
เอาเขียวแบบห่วงยาง
อ้าวถ้าเขียวแบบห่วงยางขายกันแดดอีกรอบนึงนะมันขายดีเกิน
ใช่
อ่ะแต่ขอน้ำหอมเหรอมันจะชอบแล้วล่ะ
ไม่ได้เลยจริง
อืมเพราะว่าบางทีกันแดดถ้าเราทาเราต้องทาแบบประมาณสองข้อนิ้วถูกไหม
ๆอ่าใช่ใช่ใช่คือเอ่อเหมือนที่นำให้ใช้กันแดดสองข้อนิ้วใช่ไหมครับซึ่งเราอ่ะลองใช้แล้วแต่ว่ามันทำให้หน้าเราแบบวอกมากเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันมันไม่โอเคอะไรเงี้ยคือเรา
อืม อือหือ จริงมันซึมไหม
มันซึม
ซึมยังไง
ซึมแบบจึ้ง
เออพี่อยากให้เราซึมแบบซึมโธ่เอ๋ยอ่ะขออีกทีนะเทคสองนะห้าสี่สามสองมันทำไมครับมันซึมซึมยังไง
มันซึมมันซึม จึ้ง
อะไรอะ
ได้เลยขอบคุณนะ
ใช่
โอเค
แต่ผมเข้าใจนะบาง
อืม
เออแต่ว่าผมก็อ่ะถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นสายบำรุงก็ได้ใช่มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะใช้ทุกวันนะครับผมกันแดด
ใช่ แล้วแดดประเทศไทยเราก็คือ
อย่างตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่คือทำมาเพื่อคนไทยเลยหน้าไม่วอกแน่นอนแล้วก็เนื้อบางเบามากใช่แล้วก็
ใช่ทุกคน
เอ่อตัวนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นน้ำหอมด้วย
อือหือ
ใช่ก็คือแบบว่าปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยครับ
ใช่และกันแดดที่ดีต้อง เอส พี เอฟ อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกครับผม
เท่านั้นถ้าต่ำกว่านี้คือเอาประเทศไทยไม่อยู่
เท่านั้น ไม่จึ้งไม่จึ้งใช่
ใช่มันไม่จึ้งถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นหน้าเราจะฉ่ำโกแต่ว่ามีความ
ใช่
matte อยู่ในนั้นด้วย
ใช่
พี่เราว่าพี่ energy เยอะไหม
<laughs> เยอะ
<laughs> พี่รู้สึกว่าพี่พยายามส่งให้เราแบบสุดๆจะได้แบบว่า
เออเหรอ
entertain กันเนอะอ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีคนดูเท่าไหร่นะคะหนึ่งหมื่นสองพันแล้วเหรออืมทุกคนใครที่เข้ามาตอนนี้ก็น่าจะมีคนที่ไม่เข้าไม่ทันในส่วนห้าสิบเซตไม่ต้องเสียใจนะทุกคนยังมีสินค้าอื่นที่ทุกคนจะสามารถแบบช้อปปิ้งกันได้และคือตอนนี้ยอดหัวใจก็อยู่ที่ประมาณสี่แสน
อืม ว้าว
เยอะมากนะ
ขอบคุณมากครับ
เยอะมาก เฮ้ยดีมากๆอะถ้าสมมุติว่าตอนนี้ขอทิ้งท้าย
ก่อนอื่นเลย ฝากมิสทีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ฝากผลงานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยเพลงนะครับ แล้วก็สามารถไปฟังกันได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ชาราจิวันนะครับ Alright.
โอเค
โอเคสุดยอด
อ่ะ สำหรับน้องบอมค่ะ น้องบอมมีอะไรอยากฝากให้ทุกคนติดตามยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม ผมก็ฝาก Mistine เหมือนกันครับผมเป็นแบรนด์คู่บุญของคนไทยเลยครับผมเป็นแบรนด์ที่เอ่อดีมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าคนไทยทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงานกับ Mistine นะครับผม
โอเค
ครับแล้วก็ส่วนงานของผมนะครับผมก็จะมีจัดมินิคอนการกุศลของผมเองใช่ก็
อุ้ย อ่ะโปรโมทเลยจ้ะเต็มที่
<laughs> ก็กำลังคือผม
เริ่มเลย
<laughs> จริงๆฮะ
หนูอย่าหนูอย่าเพิ่งขัดเร็ว
ก็ผมผมตั้งใจไว้ว่าจะจัดเล็กๆอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีคนสนใจเยอะก็เลยคิดว่าโอเคกำลังดูสถานที่ให้มีคนสามารถเข้ามาร่วมกันได้เยอะมากขึ้นครับผมก็เป็นการกุศลแล้วก็เอ่อกำไรที่ได้นะครับผมก็จะมอบให้กับเด็กๆครับผมใช่
อื มสุดยอด
ครับผม
ก็คือแบบนี้แบบอันนี้อันนี้พี่แอบคุยนิดนึง เรานึกถึงมิสทีนอะพอเราพูดคำว่าคู่บุญใช่ไหมทีเนี้ยตอนเนี้ยมิสทีนจะมีแคมเปญอยู่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีใครเคยเห็นไหมแคมเปญที่ชื่อว่าขอโทษนะที่ชื่อมิสทีนทีนี้ภาพแรกที่เรานึกถึงมิสทีนเรานึกถึงอะไร
อืม โอ้โห
อันนี้ตอบได้หมดเลยนะแบบอยากรู้เฉย
ก็ต้องเป็นความสวยงามในแบบฉบับของตัวเองครับผม
ๆอืมเห็นไหม
ใช่เพราะว่า Mistine เนี่ยเขาทำ Product ออกมาให้แบบว่า
กับทุกสีผิว
กับทุกๆคนทุกๆสีผิวเลยผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะเพราะว่าคนไทยก็มีหลากหลายสีผิวใช่ไหม
อือหือ
เออเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะ target ไปที่คนผิวขาวเป็นส่วนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้แล้วมันต้องแบบว่าเออเหมือน
อืม
inclusive อะครับคือเหมือนแบบทุกๆความสวยงามเนี่ยมันเท่าเทียมกันหมดครับผมใช่
อืมมันเหมือนความแตกต่างมันก็คือความสวยถึงมิสทีนเรานึกถึงอะไร
เอ่มนึกถึงความสวยความงามครับ
เพราะว่าเป็นมิส
Teen
อืมแล้วไงต่อจ้ะ
Miss Teen
อืม
ผมจะพูดว่า Miss แล้วทุกคนพูด Teen Miss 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 โอเค สุดยอดมาก
เก่งมากทุกคน คือว่าแบบผู้ใหญ่อาจจะต้องมีมินิคอนแล้วปะคะหรือว่ายังไงสองคนนี้ขึ้นคู่กันน่าจะแบบ enjoy อยู่เหมือนกันนึกออกไหมอ่ะทีนี้อ่าหรือเปล่าตอนนี้เรารู้สึกว่าตัว No App นี้เปลี่ยนจากสิ่งที่แบบเราเคยเจอมามากน้อยแค่ไหน
คือเปลี่ยนความคิดได้เลย
อือหือ
เพราะว่าคนที่แบบกลัวการใช้แป้งอะไรเงี้ย กลัวว่ามันจะตึบเกินไป กลัวว่ามันจะแบบลอยหรือเปล่า คือผมบอกเลยว่าตัว Mistine No App Oil Control เนี่ยทำมาแบบตอบโจทย์มากๆ คือมี เก้า เฉดสีเลยแล้วก็ไม่ว่าคุณจะสีผิวเป็นสีผิวไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับผม
อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบบว่างานผิวเลยคือใช้แล้วเด้งแน่นอนครับผม
อืม อ่ะน้องต้าล่ะน้องต้าว่าไงบ้าง
ครับ ก็ตัวนี้ก็ดีมากนะครับ เพราะว่าใช้แล้วคือแบบ คือคือทุกคนสามารถเลือกที่เข้ากับสีสีผิวตัวเองได้ เพราะมีทั้งเก้าเฉดสีเลย
อือหือ
ก็คือทาไปก็คือเฟี้ยวมาก
ใช่ เพราะว่าตอนนี้
ถ้างั้นไหนลองใช้ให้ดูได้ไหมครับ
อีกอีกข้างหนึ่งเราต้องเติมอีกข้างหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราเติมเราเติมข้างขวาไปแล้ว
ข้างขวาไปแล้ว
ใช่ ต่อไปข้างซ้าย พี่ลุ้นเหมือนกันนะ เอาจริงๆตอนนี้
ผมก็ลุ้น
<laughs> เราเป็นการซับเพราะว่าเรามีการใช
ไม่ใครๆก็ใช้ได้ใช้ง่ายผู้ชายก็ใช้ได้ครับผม
่ เรามีการเซตหน้ามาแล้วเราแค่ซับซับให้มันหายแบบนะเออ
อุ้ยน่ารักมาก
โชว์กล้อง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 อยู่นี่ขวามือขวามือขวามือกล้องขวามือ เออ จบ เอาจริงๆ เห็นไหม
คือ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
นึกว่านี่ไหม
อะไรนะ
คือคือคือใช้ใช้ได้ทุกคนจริง
ใช่ ทุกเพศทุกวัยจริง
ๆทุกเพศทุกวัยจริงๆ คือเด็กเกิดมาก็ใช้ได้
ๆอ่ะจริงเหรออันนั้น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 ตามไว้ก่อน
อ๋อ
ตามไว้ก่อนนิดนึง
โอเค
โอเคขอสักประมาณแบบสิบขึ้นแล้วกัน
อ๋อสิบขึ้น โอเค
อ่า
แน่นอนครับ
เพราะว่ามัน
ใช่สิบขึ้น จึง
อืมฉันชอบจริงๆเลยวันเนี้ยวันนี้สนุกนะเอาจริงๆสนุกไหมเออแต่ว่าเวลาตอนเนี้ยก็คือความสนุกมันก็ต้องมากับเขาเรียกอะไรงานเลี้ยงต้องมีการเลิกลาทุกคนตอนนี้แบบเราครบแล้วว่าหนึ่ง
โอ้
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
ชั่วโมง แล้วยังไงต่อ
ค่อยมาจัดกันใหม่
อ่า
อืม
อืม
พี่จะพยายามให้หนูมาอีกพูดเลยถูกไหมอ่าถูกไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามของน้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอบคุณน้องๆทั้ง ยี่สิบ คนแล้วก็ยินดีอีกหนึ่งครั้งเนอะที่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เข้ามาในกิจกรรมตรงนี้เนอะก็รอติดตามกิจกรรมอื่นๆนะคะว่าจะมีอะไรมาสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องให้น้องๆทั้งสองคนไปพักผ่อนกันและสำหรับใครที่ดูไลฟ์กันตอนนี้นะคะฮะอ๋อตอนนี้หมื่นสี่ทุกคนหมื่นสี่ตรงนี้เราอาจจะต้องลากันแล้วทุกคนเดี๋ยวให้น้องบอมกับน้องต้าขึ้นไปพักกันก่อนและต่อไปจะเป็น benefit สิทธิพิเศษของ ยี่สิบ คนนะคะที่จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปโพลารอยด์เนอะสำหรับวันนี้เนี่ยทั้งตัวของตูนเองแล้วก็ตัวของน้องต้าน้องบอมอาจจะต้องขอลาไปก่อนเนาะลากันเลยตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ปรบมืออ่าเรียบร้อยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้น้องต้าน้องบอมขึ้นไปพักก่อนสักนิดนึงเข้าห้องน้ำก่อน
สนุกว่าสนุกว่าชอบว่า
มีใครได้เอ่อเซตตาบองไหมครับ
จริงปะเนี่ยใครได้บ้าง
สองคนเองเหรอ
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวพี่ให้น้องต้าน้องบอมขึ้นไปแบบไปพักแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเราทำ benefit ต่อไปกันโอเคเรามาพูดคุยกันอีกทีนึงจ้ะ
อย่าลืมนะครับ
เจอกันครับผม
เอาไปกินข้าวยังเนี่ย จริงเหรอ